ตัดทรงหยังนี่คือตัดกลางก่อน
ทรงหัว
ฮะ
อัน หัวหอม
โอ้ย <laughs>
นี่เราก็เอิ้นทรงหัวหอมนะพ้อง
อืม
มันติทุยมันติเป็นบล็อกคือบ๊อบทั้งนอกทั้งในมันก็ยาวความยาวเขาเอาไว้คือเก่า
ทางในสิยาว
นี่ทั้งนี้สิยาวทั้งนี้เขาสิ ให้มันเป็น คล้ายๆบ๊อบ
คล้ายบ๊อบแต่ว่าเป็นทรงหัวหอม
อืม
ทรงใดเนาะบางทรงหัวหอมพี่น้องได้ฟังเบิ่ง
อืม แล้วเขาไดมากก็เป็นปองๆ
ทรงปรับหัวหอม บ้า บ๊อบทุยก็ยัง ไว้ทรงหนึ่งอยู่อันปอบหัวหอมมัน
ความยาวผมเอาไว้เท่าเดิมแต่ว่าข้างบนเป็นบ๊อบ
พูดอะไรให้มันชัดเจนนี่ก็รู้เรื่องด้วย
ผมไปติดอย่าง ผมไปติดอย่างนี้เลย ฝรั่งติดหัวเจ้าของ
ฝรั่งติดหัวบ่
ตัว
ผมมันเส้นน้อย
บ่ มันมีแนวติด
ว่า
เส้นน้อยอยู่แต่มีแนวติด เขาบ่ได้เอิ้นบ๊อบหรือเอิ้นหัวหอมแล้วก็คือแล้วทรงมันน่ะ
ทรงหัวหอม
เออ
คือแบบนี้
เอานี่ก็ทั้งหัวมันอันนี้ก็ทั้งยอด <laughs> เอาในรูปให้ตาเบิ่งในรูป ตาเราบ่เคยเห็น
บ่เบิ่งหลาย นั่งๆแล้ว แม่เราเว้าไปจั่งซี้
บ่ บ่
เคินโอ้ แสดงว่าคนแรกตัวนี้
โอ้ยหลายคนอยู่แล้วแต่มีแต่ซุมผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ด
ผู้ใหญ่ก็มีบ่
ซุมผู้สาวซุมผู้สาวซุมนี่เพิ่นเฮ็ด อันนี้ลูกนั่งโรงเรียนอยู่นี่เนาะโรงเรียนอยู่นี่เนาะ
เรียนแล้วเนาะ
แต่ว่าตอนมัดก็จะมีปัญหาเนี่ยได้อลูกเด้อ มันสิงง เวลามัดหม่อง นั่นมันล่ะสิงง แต่ว่าก็ใครอยู่ดอกผมตรงอยู่ เสียงโทรศัพท์
ใครลูก
ของแม่
นั่นผู้เดียวกันที่มาน้ำมือนั่นบ่
บ่คนละคน
คนละคน
คนนั้นก็ตัดจังซี่ล่ะแต่ว่าคนเขาตัดสูงกว่านี้ ทั้งหน้านี่ทั้งหน้านี่เป็นหน้ามาเห็นบ่
ไปมาเลยจะไปของ
อันเลือกเลย ได้เห็นบ่
ไปเรียกพี่เขาทำไม
ลูกเห็นความยาวบอกความยาวสั่งพอเด้อ
แบ่งผมเด้อบาน แบ่งผมเฮ็ดหยัง
อ๋อสิได้ทั้งเทิง
ซอย โอ้สิได้ไร อธิบายให้นะแม่
สิได้ทั้งเทิงนี่ อาจจะดูผมก็เดือดว่ะ
ผมลื่น
ผมมันดีเลย
ดำมันดีเนาะ เหลือไว้แต่ส่วนยาวมัน
แม่น ความยาวส่ำเก่า เราเวลาปล่อยมันก็สวย แต่ว่าเวลามัดมันก็อยากมีปัญหาแน่
เสร็จแล้วครับ ทรงหัวหอม
คันแม่นเอาแบบอยู่ในนั้นแฮงปองเลยเฮ็ดปองๆนั่นได้มันฟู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  ซุ่มเขา
เรียบร้อยทรงหัวหอม
เวลาหนีบอยากให้มันปองบ่รู้ก็เกี่ยวให้เกี่ยวใด จังซี่เด้อมีหนีบอยู่บ่อยู่บ้านมีแนวหนีบอยู่บ่ เกี่ยวให้มันจังซี่ มันก็สิได้ปองๆผมมันสิได้ปอง
มันสิได้งุ้มเขาอะเถอะ
มันสิได้โค้งโค้งมันเทิงอยู่ของเขา เขาเฮ็ดเป็นโค้งเขากระจาย